เพื่อนๆคนไหนนะคะ อยากให้แฟนรักและอยากให้แฟนเอาใจนะคะ มาดูคลิปนี้ได้เลยจ้านะคะ ก็คือเวลาที่เรามีแฟนเนาะหลายๆคนที่มีแฟนก็บางครั้งก็จะไม่ค่อยเข้าใจว่าแฟนเราชอบแบบไหนหรือว่าเป็นคนแบบไหนนะคะ อย่างไรก็แล้วแต่มันไม่สำคัญ มันสำคัญที่ตัวของเรานะคะ อันดับแรกเลยเราจะต้องนะคะ รู้จักพูดจาดีๆนะคะ พูดจาดีก่อนนะคะ พูดจาดียิ้มเก่งๆยิ้มให้เป็นแล้วมันจะมีเสน่ห์อยู่ในตัวนะคะ ซึ่งร้อยทั้งร้อยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายหรือว่าเพศใด ๆ ก็แล้วแต่นะคะร้อยทั้งร้อยนะคะ จะชอบคนพูดจาดีนะคะ และก็ยิ้มเก่งตรงเนี้ยจะเป็นจุดขายจะเป็นจุด present ในตัวคุณว่า คุณจะขายตัวเองได้หรือไม่ได้อยู่ที่จุดนี้นี่คือจุดแรกเลยก็คือ พูดจาดีและก็ยิ้มให้เก่งนะคะ ง่ายๆแค่นี้ trick ง่ายๆแค่นี้เองนะคะ ทุกคนนะคะ ไม่เชื่อไปลองทำดูนะคะ แฟนคุณจะต้องรู้สึกว่าแปลกใจเฮ้ยแฟนฉันเปลี่ยนไปทำไมพูดจาดีนะคะ ทำไมพูดจาดีวันนี้มาแปลกอะไรประมาณนี้นะคะ นะคะ ยังไงก็ไปลองทำดูนะจ๊ะด้วยรักครูคาร่าจ้า